บ่าวหวังก็ห่างเรียบร้อยนี่พี่น้อง บ่าวหวังทมเบิดเด้ ถ้าบ่ทมนี่โอ้ยบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเห็นมัน มันจะบ่เหยียบเนาะ เราต้องทมไว้ นี่พี่น้อง มี มีหอด หอดห้อยห้อยหมูป่าพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เห็นบ่ ห้อยลูกมันพี่น้องเอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยดไว้ มันมันบ่ได้คมเด้อพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้มันบ่คมเนาะ คักชุดเลยพี่น้อง เบิ่งแต่หยอดมันบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ยาวพร้อมนี่ มื้อนี้พี่น้องเอ้ยมาพอกันอีกแล้ว เพราะว่าบ่ว่างก็ สิหา วิธีเอาเอาเหม็นเนาะ บ่ว่างสิมาหางกับดักพี่น้องเอ้ย เพราะว่ามัน เที่ยวตลอดพี่น้องเอ้ยทาง บ่ว่างก็สิมาหางเนาะมื้อนี้ ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่งกันว่า วิธีบ่ว่างหางสิหางแบบใดพี่น้องเอ้ย เนาะไป ไปเลยพี่น้องเอ้ยเนาะบาดนี้ เฮาก็สิไป ห่างกับดักเฮาพี่น้อง เพราะว่า เหม็นเนาะมันออกมา กินมันเข้าเจ้าเพิ่น บ่ว่างก็มา มากวดเบิ่งพี่น้อง มากวดเบิ่งก็เลยเห็นทางมันพี่น้องเอ้ย แต่ว่า ประเภท เหม็นนี่มันจะใส่กินพี่น้องใส่กินคือหมูนี่แหละ ถ้าว่าเฮาหาง มันติดกินเฮามันจะบ่มาพี่น้องเอ้ย บ่ว่างก็สิลองหางเบิ่งแต่ว่าได้ยินกันหลายคนอยู่ เขาเจ้าเพิ่นว่า หางเอาเหม็นนี่ต้องสำคัญพี่น้องเอ้ย เนาะ ไปพี่น้องเอ้ยไปเบิ่ง นี่พี่น้องเห็นบ่ มันเป็นปล่องไปเลยไปพุ่น มันก็มีหลายทางอยู่พี่น้องเอ้ย บ่ว่างก็บ่จักสิเฮ็ด บ่ว่างก็สิลองหางอยู่นี่เบิ่ง นี่พี่น้อง มี มีหอด หอดห้อยห้อยหมูป่าพี่น้องเอ้ยนี่ นี่เห็นบ่ ห้อยลูกมันพี่น้องเอ้ย มันมาเล่นตามนี่ เอาพี่น้องเอ้ยเนาะ มัน มันจะเป็นปองเลยพี่น้องเอ้ยเนาะ เป็นปองอุดรูดไปเลยพี่น้องเอ้ย ว่างกระหาง เพราะว่า มันเคยเที่ยวเลย บ่าววังก็ใส่ปะนะพี่น้อง หมักปะเรียบร้อยเนาะเลยได้มาหางพี่น้อง จะเป็น เป็นเชือกเล็กเนาะพี่น้อง เป็นเชือกเล็กพี่น้อง สำเร็จพี่น้องเนาะ ระวังจะเห็ดแบบนี้พี่น้อง เอากระทมมัน เอาใบไม้ใบหยังถม ถมเรียบร้อยพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวจะให้เบิ่งเนาะว่ามันเป็นอะไรพี่น้อง นี่พี่น้องเอ้ย มาวางกระหางเรียบร้อยนี่พี่น้อง มาวางทมเบิดเด้ ถ้าบ่ทมนี่โอ้ยบ่ได้พี่น้องเพราะว่ามันเห็นมัน มันจะบ่เหยียบเนาะ เราต้องทมไว้ เราทมจังซี่แหละเวลา เวลามันมาเนาะ มันมา มันจะเหยียบเลยพี่น้องเอ้ยมันคิดว่าบ่มีหยังคิดว่ามีแต่ ใบตองละละพี่น้องเอ้ย ถ้าว่าเฮาบ่ทมจังซี่นี่บ่ได้พี่น้อง แม่งนี่โอ้กินดีขนาด อ่ะพี่น้องเอ้ยเนาะ ไปต่อ มาพอหยอดวายอีกแหละพี่น้องเอ้ย หยอดยังละเขินหยอดหยอดเชยหยอดหยอดมือเนาะ บางก็เห็นหยอดมือพี่น้องเอ้ย ก็ว่าสิตัดอยู่ดอก สิลองตัดเบิ่งพี่น้องเอ้ย พี่พี่น้องทางเหม็นโอ้บ่ให้เว้า เบิ่งแต่ห้อยไปเนาะ มันมีทางใหม่ตลอดพี่น้องเลย มันเว้นหันเว้นนี่ ใหญ่ชุดเลยพี่น้องเอ้ย หยอดหวายพี่น้อง อ่อนอย่างดีพี่น้องเอ้ย ชุดยอดเลย พี่น้องคือจะเคยเห็นเนาะหยอดวายแบบนี้พี่น้องเอ้ย หายากเด้หยอดวายพี่น้อง หยอดวายของแท้พี่น้องเอ้ยบ่มี เขาเจ้าเพิ่นจะเอิ้นหยอดมือเนาะ นี่แหละพี่น้องเอ้ย เป็นหยดหวาย มันมันบ่ได้คมเด้อพี่น้องเอ้ย รุ่นนี้มันบ่คมเนาะ คักชุดเลยพี่น้อง เบิ่งแต่หยอดมันบักใหญ่พี่น้องเอ้ย ยาวพร้อมนี่ มันจะเป็นแบบนี้เนาะ ใหญ่กำบ่หุ่มเลยพี่น้องเอ้ยพวก ความใหญ่ ใหญ่ลื่นนี่ก็มี ถือว่าถ้าว่าครอบครัว ครอบครัวหน่อยๆนะ ประมาณอยู่ สองสามคน กินอิ่มพี่น้อง หยดวายหยดหนึ่งนี่ ประเภทหยดมือนี่เนาะ เพราะค่อนข้างมันจะใหญ่ยาวพี่น้องเอ้ย เมื่อวานก็ใส่กับดักแหละก็มา เบิ่งเห็นหยอดมือแล้วก็เลย ตัดเอาเมื่อ เอาเมื่อเห็ดแกงพี่น้องเอ้ยแกงกินเนาะ แบบ อาหารพื้นบ้านเฮานี่แหละพี่น้อง เห็ดแบบ ง่ายๆเลย บ่าวหวังก็ยังอยู่ ภูเขา ยังบ่ทัน กลับเนาะแต่ว่าเขาเจ้าเพิ่นเอิ้นกันอยู่ แต่ว่าบ่าวหวังก็จะได้ กลับแล้วพี่น้องเอ้ย ถ้าดุนบ่ได้เนาะเพราะว่าได้มานำเขาเจ้าเพิ่น นี่ก็จะเป็นอัน กกขาโคมพี่น้อง ถ้าว่าลูกอ่อนลูกอ่อนมันเฮาเฮาจะกินพี่น้องเอ้ย เฮาจะปอกเมื่อหนึ่งเนาะเขาเจ้าเพิ่นมักหนึ่งกินพี่น้องเอ้ย อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่ว่างก็สิได้กลับเลยเด้อพี่น้องเอ้ย คลิปหน้าเนาะจะคอยพ้อกันไหมพี่น้อง คลิปนี้ ขอลาพี่น้องเพียงแค่นี้พี่น้องเอ้ยคลิปหน้า เจอกันแน่นอนพี่น้อง คลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสบายดี